พบกับงาน Japanese Healthy Fair ครั้งที่ ยี่สิบแปด ปีนี้มาในธีม สุขภาพดีไม่ใช่ความพยายาม แต่คือความสนุกในทุกวัน ชวนคุณมาสนุกกับการดูแลสุขภาพ ที่ประสานเข้ากับชีวิตประจำวันได้แบบเนียนๆ ทุกเสาร์อาทิตย์พบกับทอล์กโชว์จากผู้เชี่ยวชาญชาวญี่ปุ่น ที่จะมาให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด พร้อมกิจกรรมสนุกๆ และของรางวัลมากมาย ภายในงานพบกับสินค้าสุขภาพนำเข้าจากญี่ปุ่น อาทิ หมอนสุขภาพ KENKO Custom Made ที่ออกแบบตามสรีระของคุณ แถมแค่มาวัดคอก็ลุ้นรับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าร้อย บาท ผ้าห่มรุ่นใหม่ที่นุ่มมาก แถมพลิกกลับด้านห่มได้สองฤดูหู เสื้อผ้าจากหินแร่ บี เอส ไฟ ช่วยปรับอุณหภูมิร่างกาย ขาเป็นตะคริวหรือเท้าเย็นก็หมดห่วง รองเท้าสุขภาพลิเกตต้าที่ออกแบบให้เดินง่ายและใส่สบาย ด้วยเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นแท้ๆ กระเป๋าลาวิลาวิ น้ำหนักเบาแถมฟังก์ชันเพียบ รอบนี้มาทั้งสีใหม่รุ่นใหม่เลย และอีกหลากหลายไอเทมที่จะทำให้การดูแลสุขภาพของคุณ ง่าย สนุกและได้ผลจริง แล้วพบกัน ยี่สิบสาม ตุลาถึง ห้า พฤศจิกายนนี้ที่พารากอนชั้น สี่ ที่เดิม